ขอนำนักกีฬา2ทีมครับเข้าสู่สนามฟุตบอลหญ้าเทียม BB SportBest กับการแข่งขันฟุตบอล BB League VIP 35 40 บวก เดินทางมาถึงคู่ชิงชนะเลิศครับ คู่ชิงชนะเลิศในวันนี้ครับ อันดับ1และอันดับ2มาโคจรพบกันใครชนะคว้าถ้วยแชมป์เราไปครองระหว่างทีมเทพเทวาลีเจนพบกับทีมบานาน่าสเต็ม พี่เบสขอหน่อยพี่เบสขอหน่อย
โอเคครับจัดไป
แคบเลยแคบเลยกล้องแคบเลยเอกสิทธิ์เราธิรกาญจนาครับของเทพเทวาเลท40 ทักทายก่อนเลย
แล้วครับใส่ซ้ายเลยครับนี่ครับเป็นจังหวะแรกทักทายครับเทศบาลรีเจนครับดูกองเชียร์โอ้โหแม็กเตือนที่หมาย
และวันนี้ครับปากหนึ่งจะเป็นอาจารย์แป๊ะนะผมปาก2 AJ Animal
ถูกต้องครับครับไปกันต่อนี่ครับแม่บิดขวามาแล้วก็ใส่ขวาเลยอันดับแรกครับโอ้โห
เชิญอาจารย์แป๊ะ
นี่ครับแม่แล้วก็ขวาครับเจฟฟี่อูบอลแรกแม่โคตรดีแล้วก็ยังไงต่อเจฟก็เจฟบอย ใส่ซ้ายอู
บอลกระดอนกลับมาบอยบัญชาดีครับมันต้องการให้เจฟฟี่หักข้อ
แล้วก็ออกหลังไปครับดูใครจะจ่าครับนี่ครับนัดนี้ส่งท้ายแล้วส่งท้ายแล้ว ครับคนคิกมา ซ้ายแล้วก็จังหวะโหนครับโอ้โหดูอะ
ก็ใช้เจฟฟี่นี่ค้ำเลยฮะ
โอ้โห
มาแล้วซุปเปอร์แมนซุปเปอร์แม
และแมนซ้าย
น
โอ้โหประตูปฏิเสธแล้วครับซ้ายออกไปที่รณชัยยังไม่ผ่านทางนั้นอาตมงใส่ขวาพับ ออกหลังไปครับ
ได้บินได้บินได้บินเพชรประโคน
ใช้บอลแล้วก็บอลบัญชาทุ่มยาวมาดีเจแมนปั๊บเฮ้ยเหลี่ยมนี้แล้วก็ฟะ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 ครับแล้วครับไปกันต่อครับนี่ครับซ้ายมาแล้วก็ขวารณชัยครับอันดับ2ดาวสมุทรใส่ขวายังอยู่ครับนี่ครับมา
อ้าวไปดูบอลกันแล้ว
แอคชั่นดูแพชชั่นมาเต็มเจฟฟี่ครับด้วยชัยบอยมาเดนชัยแมนขวาอีกทีแล้วก็บิดเข้าซ้ายมาเอาเหลี่ยมนี้ยังอยู่แล้วก็ไปกันต่อ สวัสดิ์ใส่ซ้ายโก้เฮ้ย
เรียบโอ้ย เฮ้ย
ยังอยู่เจฟฟี่
ระวังด้วย
ครับด้วยชัยบอยแล้วก็บอยบัญชามาแล้วเอกสิทธิ์มาแล้วจ้าแล้วก็ซ้ายออกข้างไป โอ้โหครับไม่เป็นไรครับโอเค
เปลี่ยนสู้ไปแล้วดีใจฝากขอบคุณกรรมการผมด้วยอาจารย์อ้น
อันนี้ครับกระตุ้มย้อนชิบหายแล้วรณชัยซ้ายบิดซ้ายปั๊บ
เฮ้ย
go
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 เฮ้ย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 
อัปปาริชีโอ้โหสุดจริงครับมาแล้ว
วัชรินทร์หรืออเล็กซานโดซานโต
ซาโต สโอ้โห
สุมาร์มา
นี่ครับเลสเนอร์ซาโตสุมามาครับ1-0ก็ได้ขวาก็ดีรณชัยใส่ขวาแล้วก็ ออกหลังไปครับ ครับไปกันต่อนี่ครับซ้ายของพวกเขาครับท่านนี่ครับแม่แล้วก็ยกขวามาครับเจฟฟี่เกี่ยวบอลแรกดีเกี่ยวบอลดีขนาดนี้เกี่ยวใจเธอขนาดเจฟฟี่แล้วโอ้โห อย่างหนาตราเจฟฟี่ โคตรดีโคตรเนียนแล้วก็ต่อมาที่ทางด้านรณชัยโยกแล้วขวาสารโตดอาครับเติมมาใส่ขวาออกหลังไปครับโอ้โห
โอ้ เป็นสุชาติพินัยรามครับยิงไปยิ้มไปครับวันนี้เล่นมีความสุขแล้วจะให้ใครขนาดเส้นมีอภิวัฒน์เพ่งประโคน
แล้วก็ใส่ขวายังอยู่ครับนี่ครับไปกันต่อมาที่เจมส์กับเจฟฟี่นี่ครับต้นชูรักแล้วก็ตัดขวามาพับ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 ฟาว
ตรงตัวประสาประตู ฟาว
เสียแล้วครับ
ขอบคุณมากครับฟาวได้ฟาวไปเลยครับแต่มีการขอโทษขออภัยกันครับ
ถูกต้องครับ นินจาเต่านินจาเต่าลงหน่อยให้สิงสองขวด นินจาเต่าอยู่ไหนวะเนี่ยเอาขวาสารโตดแล้วก็ใส่ขวาโอ้โห
อย่างตรงตัวผู้รักษาประตูครับวิวัฒน์คว้างออกมาเลยเอ้าไม่ได้มองกันอยู่ที่วุฒิชัยหมายมั่นเกี่ยวมาอภิวัฒน์ปั๊มบอลลูกนี้ออนไซด์เล่นได้
แล้วก็ไปรณชัยซ้ายนี่ครับดวงกระเจ้าแมนอู่ใหญ่กว่าเด็กชายบอลแล้วก็บอยบัญชามาที่เด็กชายเจฟฟี่
ฟาว
ฟาวเสียแล้ว
ฟาว ฟาวผู้ตัดสินสองท่านเช็คตรงนี้และตรงนู้น
ถูกต้องครับ
ถ้าผู้ตัดสินแจ้งแล้วอย่าทำผิดกติกาสัญญาณมา
พร้อมแล้วแล้ว
อภิวัฒน์
go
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 เอาแล้วเอาแล้ว กลับมาสมานเกลือเสมอกันอีกครั้งหนึ่งครับ1-1เจ้าแมนครับนี่ครับโอ้โห
สมราคาทีมชาติไทย
สุดยอดครับเจ้าแมนปั่นขวาโค้งๆ
แม่บอลไปชนคานแล้วก็เด้งโดนผู้รักษาประตูครับ
ดู action เจยอดเจยอดวิ่งดีใจนะเจยอดนะโอ้เป็นคนเล่นลูกศูนย์ครับเจยอดกัปตันทีมณัฐพงศ์ครับอ้าวรถใช้ใส่ขวาเลยพับ นี่ครับยัง
วิวัฒน์วิวัฒน์วิวัฒน์
พับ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 เจฟฟี่อ้าวหลุดมือที่มาแล้วขวาเฮ้ยกล้องกูปั๊บโอ้โห เกือบ corner kick จังหวะที่เข้ามาของพวกเขาครับ FC บัญชา FC บานาน่าสเต็มครับแล้วก็ยัดมาโอ้โหเหลี่ยมนี้ทันละประธานเอกสิทธิ์ยังทันครับนี่ครับแม่เอาแล้วแบบนี้เจ้าแมนมาที่เจฟฟี่แล้วก็ดีเจแมนยกมาพับพับซ้ายมาสวนแล้วซ้ายขวาพับเจฟฟี่อีกทีโอ้โหแล้วก็เคลียร์
อุ้ย มาถึงสุชาติพินัยแล้วครับตัวบางก็เฉาะลูกนี้ไม่มีหางเสือ
FC บานาน่าสเต็มซ้ายหรือขวามาที่เด็กชายแมนซ้ายสวัสดแล้ว
แล้วก็ติด
ใส่ซ้า ย
ใส่ขวา
เจฟฟี่
แล้วก็บัญชาบัญชา
ไป ไป
บัญชา
go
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 go เอาแล้ว โอ้โหดู
ผู้ตัดสินอธิบายจังหวะที่สวัสดิ์โดนปะทะครับ
กับการนับเลยกับวินนี้นับเลย
ใช่นะ
โอ้โหเอาแล้ว
ผู้ตัดสิน มาแจ้งว่าไปได้เปรียบแล้วพี่ไปเวท เด็กน้อยนั้นออกไปหน่อย
ออกไปกันต่อวุฒิชัย แล้วดวลกันไปใช้บอลแล้วก็มาชามาที่เจฟฟี่เปิดทัดแบ็กมาบอยไหลแมนใส่ขวา go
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 go โทรบาดเจ็บคืออะไรครับ 1 minute time 1 นาท
ทดเวลา1 นาทีในระหว่างที่เราจัดสถานที่เชิญท่านมาใส่ให้ชนคานเริ่มเกมครึ่งหลังครับโอ้ยระวัง
ี เฮ้ย เฮ้ยดูด้ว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 ย
เก่ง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 อย่ากัดฟันอย่ากัดฟัน
ไม่มุงไม่มุง
ครับเอาน้ำก่อน
เดี๋ยวให้นอน
โอ้ยเฮ้ย
โอ้ฟิชิหมายซานโตสกู
โอ้ยลูกเชยนี่โอ้ยไม่เป็นไร
เทสวาริเจครับตู้ที่2ต้องมาเร็วนะครับมาที่อเลซานโดซานโตสสุมามางขวาแล้วก็บิดกลับไปทันทีครับออกข้างไปเสียแล้ว อ้าว แล้วก็ แฮนด์บอลครับนี่ครับแม่ เหลี่ยมนี้มันชัดกว่าเหลี่ยมนี้ชัดกว่า ถูกต้องครับถูกต้องครับ
เข้าใจมั้งนี่แทะแทะแทะมึงเอาฟันไปแทะไฟหน้าพี่เขาดิ
ดับเป็น เวลาอยู่ได้นะเวลาอยู่ได้นะ
อยู่นะอยู่นะอยู่นะ
เวลาอยู่ได้เอาดับไม่เป็นอีกตายแล้ว
ไปเลยไอ้นั่นมันตาบอด
โอเคครับขอบคุณมากครับนี่ฮะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่เดี๋ยวให้ลูกชายนิเวศบวชให้นะครับ
เอาพร้อมแล้ววุฒิชัยเปลี่ยนมาขวา go
เอ้า
go go เอาแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
โอ้ประตูที่ต้องการครับ2แล้วโอ้โหเอาแล้วครับนี่ครับผู้เล่นหมายเลข11ครับแล้วก็เปิดด้วยซ้าย go ออกหลังไปครับซ้ายซ้ายขวาได้ซ้ายก็ดีแล้วก็ยิงเลยครับปั๊มโอ้โห้
โอ ย
เข้ามาของพวกเขาครับนี่ครับไปที่บอลแล้วเจฟฟี่แล้วก็โยกซ้ายครับเจฟฟี่ใส่ขวา ซ้ายบอลไหลแล้วใส่ขวาพับโอ้ต้นชูรักนี่ครับเคลียร์ออกขวามาไปแล้วสวนกลับแล้วซ้ายมีขอซ้ายมีขอแบบนี้รณชัย โอ้ยาวไปแล้วก็อ้าว
แล้วก็
ยังอยู่เอกสิทธิ์วุฒิชัย
เล่นต่อเล่นต่ออย่า stop no stop
เฮ้ย
เฮ้ย
สาโตสโอ้โห
โอ้ สวัสดมา
แล้วก็ตัดมาที่เอ้าไอ้เล็กชายบอยแล้ว
โอเคโอเค
ฟาวเสียแล้วครับนี่ครับชัดเจน
ฟาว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 
รับมาหนึ่งใบเหลืองครับโอ้โห เอาครับมาชมฟรีคิกจังหวะนี้ครับเจ้าแมนนะแล้วพร้อมแล้วใส่ขวาปั๊บโอ้โห
อะ อุ้ย
อู้นานๆทีแถวสองอ้าวเอกสิทธิ์มาแล้วซ้ายง้างแล้วโอ้โห สวัสด
สวัสด
สุดจริง
โอ้โหไม่เป็นผลดีสกอร์ตอนนี้ตามอยู่1ลูก
ถูกต้องครับต้องชนะสถานเดียวนะเฮ้ยระวังด้วย
ป้า
ระวังครับ
ครับนี่เจ้าโรแมน
เอแมนโรแมน เอาครับชัดเจน
ก็เข้าใจครับจังหวะฟาวล์แล้วก็นี่ครับยกมือขอโทษกันไป
เอาครับอยู่ที่บอล
วุฒิชัยว่าไม่เป็นไรพี่เข้าใจน้อง
โอเคครับ
ได้มาแล้ว1ครั้ง
ครับดูสูตรไหน วุฒิชัยพร้อมแล้วไหลซ้ายรณชัยแล้วก็เจฟฟี่มาแล้วครับเจฟฟี่ออกขวามาอ้าวมานี่เลยโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะอู้ฝั่งนู้นฝั่งนู้นเฮ้ยกล้องเฮ้ยเฮ้ยกล้องซ้ายมือไปแล้วระวังบอลระวังบอลอัดนะ
โอ้ โอเคครับได้ทุ่มเข้ามาครับ
โอ้
ถูกพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาใครทายถูก จะได้เสื้อตัวนี้เพจเลย
คอมเมนต์มาคอมเมนต์มา
คอมเมนต์มาเลยคอมเมนต์เลยประตูสุดท้ายใครยิงได้ บอกชื่อบอกเบอร์มาถ้าไม่ได้โอเคฟาวก่อน
แล้วก็
เอาแค่คนในสนามนะ
เอาแค่คนในสนาม
เฉพาะคน
ไอ้วุฒิชัยอีกทีซ้ายมีอากับตัดบนมาเอกสิทธิ์เทิร์นออกซ้ายเหลี่ยมนี่เอกสิทธิ์ยังแข็งครับแข็งหมดแล้วขาแข็งหมดแล้ววุฒิชัยซ้ายออกขวาแล้ว ง้างไหมโอ้โห
ตอนนี้บอลยาวมาเจฟฟี่พักแล้วถึงไหมอโรแมนฟาวโอเคถอยมา
ถูกต้องเขาจะมาเปิดปุ่มนะขอตัวกันแล้วโอเคครับขอบคุณมาก
ทุ่มเร็วมาเลยครับอรุณชัยเอียงแล้วปั่นเสาสอง
ยังอยู่ครับนี่ก็มีขวาไม่มีครับยกไปหน้ามาที่ทางด้านเอกสิทธิ์รณชัยขวาแล้วก็เคลียร์
เคลียร์
เจฟฟี่
เจฟฟี่เจอวุฒิชัยดักไว้ดูว่าใครแข็งกว่าใครแข็งกว่ามาแล้วมาแล้ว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 ฟาวโอ้ดู
โอ้คู่นี้โอ้คู่นี้ เฮ้ย
body ดู body ผู้ตัดสินว่า
โอ้โหโอ้โห
you
มาที่วุฒิชัยแล้วก็โยกปั่นซ้ายมาอ้าวมาแล้วสารโตดไหลโอ้โห
โอ้โห ทิ้งยาวๆมาสุชาติปล่อยหลอกครับอาราเจฟฟี่ม้วนขวาเจฟฟี่เพื่อนไม่เติมแล้วครับยืนดูดีกว่า อาแล้วครับบัล
ช้า มอกขวาเอาละครับดวลกับ
อันเดอร์ทิ้งออกมาเอกสิทธิ์เจอบัญชาตรงนี้
เด็กชายบอลแล้วก็บัญชา
เปิดเท้าครับฟาว
ต้นชูรักซ้ายมาแล้วมาแล้วมาละเวยมาละวะต้นจ๋าออกขวาพัม
โอ้โหดูวิทยากุลเอมโคนมองหาสวัสดิ์จ้าเออยู่นี่บอลซ้ายเกี่ยวสวยสวยแล้วยาวเกินไปกระโดนชัยราชปกิจเจอสองเกี่ยวที่บอลต้องรีบลุกวิทยากุลใส่ซ้าย
ใส่ซ้าย
ใส่ซ้ายหายมาลุยกันต่อ
โอ้โหโคตรมันคู่นี้โคตรอาครับนี่ครับสวัสดมาแล้วแล้วก็มาที่ซ้ายบอลแล้วก็มาบัญชาเข้าซ้ายเข้าซ้ายขอแค่ตุงเดียวเพื่อเสมอดาวซันโบธนาอิสระเจสมันออกไปที่เจ้าแมนใส่ขวาพับซ้ายโก้
Go go
โก เอาแล้ว
สี่
2
สี่
2
สี่
2แล้วก็
บอลมันกระโดดกลับมาพอดีหันมาใจเอใส่ขวาหายฟรีออกครับ
เอาครับเสริมเกมรับแล้วเสริมเกมรับแล้วแล้วก็ได้ใช้บอยอ้าวครับอยู่ไหนบอลเฮ้ยระวังด้วยขอบคุณมากครับนี่ครับมาได้ใช้บอลแล้วก็มาบัญชาโยกแล้วโยกแล้วบอยง้างออกมาแล้วก็ยังอยู่ครับโอ้โหจังหวะนี้ มาที่เดชารณชัยแล้วก็คลึงดึงครับตัวบนขยับไหมอเล็กซานโดซานโตสขวาแล้วลึกไปครับนี่ครับโอ้โหดูวิชากุลแล้วก็บอยบัญชาวิชากุลอีกทีบอยอีกทีแล้วก็ใส่ขวา
ยังอยู่ครับตอนที่รณชัยรัชนภกิจดึงไปทางซ้ายดึงย้ายไปทางขวาลากไปแล้วขอหน่อยสักตุงฉลับแล้วก็
ใส่ซ้าย
ไม่ยิงแล้วก็
เฮ้ย
go
โก้
go
โก้ เอาแล้วซานโตส
อุ้ยอุ้ยขอท่าดีใจหน่อยขอท่าดีใจด้วยขอท่าดีใจหน่อย
ซานโตส เอา
อย่ายิงยงยิงยงไอ้เหี้ย
คนอะไรจะมึงตังดง
ยิงยงโอ้โห
โอ้ อเล็กซานโดซานโตสครับ บัญชายกมาเสาสองแมนหนุนมาจังหวะซันแบ็กเลยครับนี่ครับแล้วก็ปล่อยออกหลังไปครับเอาละครับสวนกลับเร็วของพวกเขาเทพเทวารีเจนมาแล้วเทพแล้วก็เทพเทวาเทพแล้วก็เทพสามตาเทพแล้วก็เทพเทวาอีกทีโยกซ้ายโยกขวาวุฒิชัยหมายมันแล้วก็เล็กชายบอ ย
วิทยากุล
พับ
go go
โก วิชยากุลครับปิดกล่องเลย สุดยอดเลยครับโอ้โห
5-3ครับ
ถูกต้องครับปูสุดจริงๆครับเกมนี้
สุดยอดจริงๆครับอันดับ1และอันดับ2ฮะ
โอ้ แล้วก็
แล้วก็
หมด
เวลาขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาทั้งสองทีม
โอ้
โคตรมันโคตรมัน